หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
ฉันอยากจะจองแต่กลัวห้องหัวใจจะสกปรกรกเกินไปเต็มด้วยอยากใยคราบฝุ่น ขอมองให้ลึกตรวจดูตึกหัวใจคุณอย่าปิดรอยอยากใยคราบฝุ่นหัวใจคุณรกรุงรัง พอตึกหัวใจนี่กี่รายแล้วที่มาจองกี่สิบกี่ร้อยแล้วล่ะเจ้าของยังเที่ยวมาร้องว่าหัวใจว่างไม่มีวันพอเที่ยวมาขุดบ่อดักลุมพลางหากหญิงใดพลาดพลั้ง มีหวังต้องกินน้ำตา ถ้าหากจะจองขอมองดูให้มันเหมาะถ้าใจเคยร้าวเคยดอไม่เหมาะต้องขออำลา จองไว้ทำไม ตึกใจที่ไรคุณค่ามากเล่มากเหลี่ยมเจ้ามารยาถึงยอมเป็นข้าไม่ขอใช้สอย แถมเงินมาวางฉันจะไม่พลั้งเพลอตนขึ้นจองตึกใจของคนฉันกลัวไม่พ้นหยาบย่อย เพราะในตึกใจน่ะมีคุณนายนับร้อยยังแอบโน่นนิดเที่ยวปิดนี่หน่อยเจ้าของเป็นร้อยฉันไม่อยากจอง ถ้าหากจะจองขอมองดูให้มันเหมาะถ้าใจเคยร้าวเคยดอกไม่เหมาะต้องขออำลา จองไว้ทำไม ตึกใจที่ไรคุณค่ามากเล่มากเหลี่ยมเจ้ามหันยาถึงยอมเป็นข้าไม่ขอใช้สอย แถมเงินมาวางฉันจะไม่พลังเพลอตนคืนจองตึกใจของคนฉันกลัวไม่พ้นหยับย่อย เพราะในตึกใจนะมีคุณนายนับร้อยยังแอบโน่นนิดเที่ยวปิดนี่หน่อยเจ้าของเป็นร้อยฉันไม่อยากจอง
doonang.com doonang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234